ยืนยันว่าตำแหน่งประธานสภาควรเป็นของพรรคเพื่อไทย เรื่องนี้เนี่ยมันควรเป็นทฤษฎีกินแบ่ง ถ้าอยากจะกินรวบต้องได้เสียงขาดลอย376สิแรงมาก
ต้องบอกว่าเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเรื่องของการเมืองเนี่ยเมื่อครั้งที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วแล้วเพิ่งพูดกันถึงเรื่องของตำแหน่งเก้าอี้ประธานสภาว่ามันหายไปสักพักหนึ่งแล้วจู่ๆก็มีการสัมภาษณ์เกิดขึ้น
ค่ะ ใช
เรื่องของเก้าอี้แต่เขาก็บอกว่าเดี๋ยวรอกกต.รับรองก่อนวันนี้แหละค่ะเมื่อตอนประมาณสักบ่าย
่
3 โมงกกต.ก็เลยออกมาแถลง
รับรองสสเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะมีข่าวหลุดออกมาว่าอาจจะมีสสอย่างน้อย71คน
ค่ะ ค่ะ
ที่อาจจะโดนสอยนะคะไม่ผ่านการรับรองแต่ว่าวันนี้เนี่ยกกต.รับรองสสครบ500คนเลยนะบัญชีรายชื่อ100 แล้วก็สสเขตอีก
ค่ะสสเขตอีก 400
400นะคะเพราะฉะนั้นเผือกร้อนจะตกไปอยู่ที่ในเมื่อกกต.รับรองสสออกมาแล้วเนี่ยเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยพรรคก้าวไกลก็จะมีสสมากที่สุด151คนพรรคอันดับ2ก็คือพรรคเพื่อไทย141คนดังนั้นถ้าเกิดว่าพรรคเพื่อไทยได้สสมาเป็นอันดับที่2แล้วเก้าอี้ประธานสภาเนี่ยสรุปแล้วเนี่ยเพื่อไทยจะหลีกทางให้กับพรรคก้าวไกลหรือไม่หรือว่าจะมีการเล่นแร่แปรธาตุหลังจากนี้นี่คือสิ่งที่เราจะต้องจับตานะคะแล้วก็ประเด็นด้านหลังค่ะวันนี้เราจะเกาะติดกันก็คือเรื่องของเก้าอี้ประธานสภาอาจจะเป็นการชี้ชะตาว่าที่รัฐบาลของพรรคก้าวไกลท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าในภาพนี้เนี่ยเก้าอี้เพียงตัวเดียวเนี่ยนะคะทำให้เกิดรอยแตกรอยแยกในสภาแล้วกันนะคะถ้าเกิดว่านับไปเนี่ยหลังจากนี้อีก15วันจะมีการโหวตเลือกประธานสภาวันนั้นแหละเราจะได้รู้แล้วแหละว่าก้าวไกลกับเพื่อไทยเนี่ยจะสู้กันหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้าเพื่อไทยกับก้าวไกลสู้กันเนี่ย ชะตากรรมของรัฐบาลที่นำโดยพรรคก้าวไกลจะหอมหวานหรือเปล่า
หรือว่ามันอาจจะพลิกไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยคุยกันไว้ว่า ถ้าเกิดเขาตกลงกันได้อาจจะเป็นของเพื่อไทยก็ได้เป็นของก้าวไกลก็ว่าไปก็คือเสนอมาสักคนหนึ่งเสนอมาสักชื่อหนึ่งแต่ถ้าเกิดท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันตกลงกันไม่ได้ก็คือฟรีโหวตมันจะพลิกเลยนะ
ค่ะ แต่อย่าลืมนะคะว่าถึงแม้ว่าวันนี้กกต.จะรับรองสสแล้วเนี่ยมันยังเหลือเวลาอีก15วันตามไทม์ไลน์นะคะที่จะมีการเปิดประชุมรัฐสภาแล้วก็โหวตเลือกประธานสภาแกประยะเวลา15วันเนี่ยมันจะเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองไหมดิฉันยกตัวอย่างเช่นการควบรวมพรรค
ค่ะ
คือไม่ได้แปลว่ากกต.รับรองสสแล้วพรรคก้าวไกลได้สสทั้งหมด151คนเป็นอันดับหนึ่ง ถ้าในช่วงเวลา 15 วันหลังจากนี้เนี่ยเกิดการควบรวมพรรค
ค่ะ
กลายเป็นสมการการเมืองชิ้นใหม่แล้วพลิกให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยเก้าอี้ประธานสภาเนี่ยที่พรรคก้าวไกลเขามักจะบอกไงว่าขอให้ฉันแต่พรรคเพื่อไทยบอกว่าในเมื่อเราตกลงกันไม่ได้งั้นเรายึดหลักการนี้แล้วกันนะก็คือให้พรรคอันดับหนึ่งเนี่ยได้เก้าอี้ประธานสภาคือเขาไม่ได้บอกนะคุณม้วยว่าเขาจะยกเก้าอี้ประธานสภาให้กับพรรคก้าวไกลแต่พูดในหลักการว่าโอเคในเมื่อตกลงกันไม่ได้งั้นก็พรรคอันดับหนึ่งก็เอาเก้าอี้ประธานสภาไปแล้วพรรคอันดับสองด้วยความที่จำนวนสสห่างกันไม่เยอะก็เป็นรองประธานสภา2 ตำแหน่ง
ใช่ ค่ะ ค่ะสองเก้าอี้เลยนะ
แต่ไม่ได้บอกนะคะว่าพรรคอันดับ2เนี่ยเป็นพรรคเพื่อไทยคือพูดในหลักการ
เขาพูดแค่ว่าอันดับ1อันดับ2ไม่ได้พูดชื่อพรรค
แล้ว คือตอนนี้เนี่ยสื่อหลายสำนักเนี่ยก็พยายามที่จะรายงานไปในทิศทางว่าเพื่อไทยยอมหลีกให้กับก้าวไกลแล้วแต่ยอมหลีกหรือว่าจริงๆเนี่ยเป็นการสับขาหลอกเดี๋ยววันนี้เราจะมาลงรายละเอียดนะคะนี่คือหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์เช้าวันนี้ค่ะคือเป็นการ มองประเด็นการเมืองได้แบบแหลมคมแล้วก็เฉียบมากในขณะที่สื่อหลายสำนักเนี่ยรายงานไปในลักษณะประมาณว่า เพื่อไทยยอมยกเก้าอี้ประธานสภาให้กับพรรคก้าวไกลไทยโพสต์พาดหัวแบบนี้เลยนะคะเพื่อไทยเล่นยี่เกประธานสภา
โอ้
คือคำว่าเล่นยี่เกก็คือการเล่นลิเก
ค่ะ
การสับขาหลอก
อืม
คือมองว่าการที่มีข่าวออกมาว่าจะยกเก้าอี้ประธานสภาให้กับพรรคอันดับหนึ่งเนี่ยมันอาจจะไม่ได้หมายถึงพรรคก้าวไกลก็ได้แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งเขาอาจจะหมายถึงโอกาสที่พรรคเพื่อไทยก็ยังมีสิทธิ์ที่จะพลิกขึ้นมาเป็นพรรคอันดับหนึ่งหรือไม่
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะลงรายละเอียดนะคะทีนี้ไปประมวลดูก่อนค่ะว่าตลอด2วันที่ผ่านมาเสาร์อาทิตย์เนี่ยเรื่องของเก้าอี้ประธานสภาเนี่ยถูกจุดประเด็นขึ้นมาได้ยังไงเพราะว่าภาพสุดท้ายที่ดิฉันได้เห็นแล้วก็จำได้เกี่ยวกับการพูดถึงเก้าอี้ประธานสภาก่อนที่จะยุติการพูดผ่านสื่อเนี่ยก็คือภาพความรักกันระหว่างคุณพิธาแล้วก็หมอชลน่าน
คุณหมอชลน่านใช่นี่ไงเขายังมีแบบการประสานหัวใจกันเลยคือบางคนก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นรอยร้าวระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลเขาบอกไม่หรอกดูสิเราเนี่ยมันหัวใจหนึ่งเดียวกัน
อันนี้คือภาพสุดท้ายที่ดิฉันจำได้นะคะ
ค่ะ
ในการถกเถียงเรื่องของเก้าอี้ประธานสภาไงหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ย แกนนำเพื่อไทยแกนนำก้าวไกลต่างก็มาแบบปะฉะดะกันในโลกโซเชียลนะก่อนที่ทางพรรคร่วมเนี่ยเขาก็จะมีการนัดประชุมกันที่ตอนนั้นรู้สึกว่าจะเป็นพรรคประชาชาติ
อืม ค่ะ
แล้วก็มีการแถลงข่าวนะคะเกี่ยวกับเรื่องของเก้าอี้ประธานสภาที่สุดก็ยุติก่อนยังไม่ได้ข้อสรุปแต่ยืนยันว่ารักกัน
ใช่แล้วก็บอกว่า
รักกัน
เดี๋ยวขอไม่พูดเรื่องนี้เลยนะคือคงเงียบหายไปเยอะไปนานมาก
คือไม่ใช่ว่าได้ข้อสรุปไม่เถียงกันแล้วนะแต่ขอไม่พูด
ไม่ พูดแล้วไม่พูดผ่านสื่อแล้วแล้วมันก็เป็นช่วงบังเอิญพอเหมาะพอเจาะมากนะที่ช่วงจังหวะที่พูดถึงเรื่องของเก้าอี้ประธานสภาเนี่ยกลับมาวันเสาร์อาทิตย์แล้ววันจันทร์เนี้ยวันนี้ล่าสุดเนี่ยกกต.ก็ประกาศผลรับรองพอดี
ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราลองไล่ไทม์ไลน์นะคะคือจริงๆเรื่องนี้เนี่ยอาจจะจุดขึ้นมาโดยคุณรังสิมันต์โรมนะคะก็ถือได้ว่าเป็นโฆษกพรรคก้าวไกลแล้วก็ เป็นสสพรรคก้าวไกลด้วยเมื่อกกต.รับรองแล้วนะคะคุณรังสิมันต์โรมเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับตำแหน่งเก้าอี้ประธานสภาว่าคือมันต้องเป็นของพรรคก้าวไกลสิเพราะว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยมีงานที่จะต้องขับเคลื่อนในสภาเนี่ยหลายอย่างนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยคุณหมอชลน่านก็ออกมาตอบโต้พร้อมกับบรรดาแกนนำพรรคเพื่อไทยนะคะอย่างคุณหมอชลน่านเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์ว่าเฮ้ยมันยังไม่มีความคืบหน้านะส่วนความเห็นที่ใครออกมาให้สัมภาษณ์ก็แล้วแต่เนี่ยถ้าคนคนนั้นไม่ใช่คณะเจรจาถือว่าเป็นความประสงค์ของบุคคลนั้น
ค่ะ
ความหมายก็คือตำแหน่งประธานสภายังไม่ได้ข้อสรุปนะคะเพราะว่าถ้าใครตามการเมืองก็จะรู้ว่าก้าวไกลกับเพื่อไทยเนี่ยเขามีคณะทำงานเลยนะ
ค่ะ
คณะทำงานที่จะคุยกันเกี่ยวกับเก้าอี้ประธานสภาดังนั้นใครก็แล้วแต่ที่ไม่ได้อยู่ในคณะเจรจาชุดนี้ออกมาให้ความเห็นถือได้ว่าเป็นความเห็นส่วนตัวก็แล้วกันไม่นับเป็นมติของคณะเจรจา
ค่ะ
คือฟังดูแบบนี้ดูเหมือนกับว่าตำแหน่งประธานสภายังไม่ตกผลึก
ค่ะยังไม่ตกผลึกแหละเพราะว่าวันนี้สัมภาษณ์ล่าสุดก็ยังไม่ตกผลึกอยู่ดี
อันนี้หัวหน้าพรรคนะ
ค่ะ
คุณภูมิธรรมค่ะคุณภูมิธรรมเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนที่หลายคนจับประเด็นแล้วก็เอาไปนำเสนอข่าวในลักษณะประมาณว่าเอ้ยคุณภูมิธรรมเนี่ยหลีกทางให้แล้วนะก็คือคุณภูมิธรรมเนี่ยให้สัมภาษณ์ว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยตำแหน่งประธานสภาเนี่ยยังไม่ได้เคาะหรอกคือถ้าเกิดว่าถามความรู้สึกจริงๆเนี่ยก็อยากจะให้พรรค ก้าวไกลได้ประมุขฝ่ายบริหารเพื่อไทยก็ควรจะได้ประมุขฝ่ายนิติบัญญัติแต่ถ้ามันถกเถียงกันไม่จบไม่สิ้นเนี่ยงั้นเรายึดหลักการแล้วกันหลักการก็คือให้พรรคอันดับหนึ่งเนี่ยทำหน้าที่ประธานสภาแล้วก็รองประธานสภา2คนก็เป็นพรรคอันดับ2โหปรากฏว่าก็มีคุณอดิศร ออกมากรีดเลยบอกคุณภูมิธรรมเนี่ยหัวใจเป็นสีส้มหรือเปล่า
ใช่ ทำไมคุณถึงไปฝั่งนั้นฝั่งนี้เขาก็บอกว่าเขาพูดตามหลักการเฉยๆ
พูดตามหลักการ
ตามหลักการว่ามันควรจะเป็นแต่สังเกตนะเขาก็ไม่ได้พูดชื่อพรรคว่าใครอะไรไงเขาพูดถึงอันดับ1อันดับ2ก็ว่ากันไปแล้วแต่คนจะตีความ
ใช่ มันก็เป็นหลักการทั่วไป
ใช่อีกคนหนึ่งคุณประเสริฐจันทรรวงทองก็พูดถึงประเด็นเรื่องนี้บอกว่าก็ต้องรอดูก่อนว่าการรับรองของสสของกกต.นั้นจะเป็นอย่างไรว่าใครเป็นพรรคอันดับหนึ่งเพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ย2พรรคเนี่ยคะแนนห่างกันประมาณสัก10ที่เอง
10 ที่นั่งสำหรับเก้าอี้สสซึ่งมันพร้อมที่จะพลิกได้อยู่ตลอดแน่นอนว่าพอแกนนำพรรคเพื่อไทยออกมาให้สัมภาษณ์แบบนี้ประกอบกับการนำเสนอของสื่อว่าโอ๊ยเพื่อไทยหลีกทางให้แล้วนะ
ยอมถอยแล้วนะ
ยอมถอยแล้วนะใน Twitter ก็มีแฮชแท็กประธานสภาที่ฉันก็กดเข้าไปคลิกดูนะคะรับหน้าที่ชาวบ้าน
ค่ะ
ก็อารมณ์แบบประมาณว่าอุ๊ยเพื่อไทยเนี่ยยอมหลีกทางให้กับพรรคก้าวไกลแล้วนะสง่างามมากก็สร้างความไม่พอใจให้กับบรรดาว่าที่สสในพรรคเพื่อไทยแล้วกันนะคะหนึ่งในนั้นคือคุณอดิศร เพียงเกษค่ะคือคุณอดิศรเนี่ยแกเป็นสสสายบู๊อะนะคะแล้วก็พร้อมที่จะปะฉะดะพร้อมที่จะออกมาตอบโต้นะคะทะลุทะลวงเป็นหัวหมู่ทะลวงฟันอยู่แล้ว
ตั้งแต่เริ่มแรกแล้วนะเขายืนกรานตลอดเลยเอาฟรีโหวตฟรีโหวต
ก่อนหน้านี้ ที่บอก คุณไอติมมาเด็กไปก็คุณอดิศรนี่แหละล่าสุดค่ะคุณอดิศรเนี่ยบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันควรเป็นทฤษฎีกินแบ่งนะนี่เริ่มต้นก็คือเรื่องนี้มันเป็นทฤษฎีกินแบ่งไม่ใช่กินรวบถ้าอยากจะกินรวบต้องได้เสียงขาดลอย376สิ
ใช่
แรงมาก
376 เสียง
ต้องได้เสียง376แต่ถ้าคุณสูงแค่151แล้วจะเป็นทั้งประมุขฝ่ายบริหารและประมุขฝ่ายนิติบัญญัติถือว่าเพ้อฝัน แรงมากแรงมาก ได้เท่านี้แต่จะเอาทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ อารมณ์ก็คือถ้าคุณจะกินรวบคุณต้องได้เสียงเกิน376ปิดสวิตช์สว
อันนั้นไม่ว่ากันใช่
คุณทำอะไรก็ได้อันนั้นไม่ว่ากันแต่ถ้าคุณสูงแค่151คือคุณได้สสแค่151มันไม่ใช่เสียงส่วนใหญ่ของสภาคุณจะมากินรวบเนี่ยมันไม่ได้มันเพ้อฝันนะคะแบบนี้เนี่ยมันต้องใช้ทฤษฎีกินแบ่งยืนยันว่าตำแหน่งประธานสภาควรเป็นของพรรคเพื่อไทยหรืออย่างน้อยควรจะต้องใช้มติที่ประชุมสภาตัดสินสภาเป็นของทุกคนไม่ใช่ของพรรคก้าวไกลความหมายคืองั้นคุณเข้าไปฟรีโหวตในสภา
ใช่อันนี้เขายืนยันมาตั้งแต่แรกนะคุณอดิศรนะเขาบอกว่าสุดท้ายแล้วนะยกมือโหวตเพราะเขามองว่าจำนวนสสเนี่ยห่างกันแค่10เอง
ใช่ แล้วคำถามคือเขาจะร่วมงานกันได้จริงเหรอคะคือมีความเดือดอยู่ในการให้สัมภาษณ์แต่ละครั้งคือคุณอดิศรก็จะเป็นคนตรงๆแล้วมีความสนิทกับคุณทักษิณก็จะเป็นสายของคุณทักษิณและคุณอดิศรเนี่ยยังเบียดแซะไปที่คุณอ้วนภูมิธรรม
เพื่อไทยเหมือนกันด้วยนะบ้านเดียวกันด้วยบอกเนี่ยคุณอ้วนภูมิธรรมคุณเป็นก้าวไกลไปแล้วเหรอ
เพื่อไทยเหมือนกัน คุณเป็นส้มเหรอ
คุณเป็นสีส้มหัวใจคุณเป็นสีส้มหรือเปล่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเคยพลาดครั้งหนึ่งตอนไปช่วยโหวตให้กับคุณธนาธรตอนปี 62 ทั้งที่พรรคเองเนี่ยก็มีแคนดิเดตนายกของตัวเองอยู่แล้วจะไปกลัวเขาตลอดไม่ได้นะเหล็กอยู่เฉยๆจะอ่อนยังไงจะต้องมีอะไรเกิดขึ้น
ดิฉันเนี่ยขนลุกสู้เลย
ประโยคสองประโยคแรกเนี่ย
คือด้วยความที่คุณภูมิธรรมกับ คุณอดิศรเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นบิ๊กเนมในพรรคเพื่อไทยทั้งคู่
ค่ะ
คนหนึ่งก็สายคุณหญิงอ้อคนหนึ่งก็สายคุณทักษิณเขาสู้กันจริงหรือเปล่าคะหรือว่ามันเป็นกลเกมอะไรดิฉันก็ไม่กล้าที่จะไปวิเคราะห์ล่วงหน้าไง
ค่ะ
แต่ถ้าเราย้อนแล้วก็คิดตามคุณอดิศรเนี่ยคือในสมัยปี62เนี่ย จำได้ว่าตอนนั้นคุณภูมิธรรมเองเนี่ยก็เป็นเลขาธิการพรรคเพื่อไทยนะคะพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาก็มีแคนดิเดต3คนของเขาอยู่แล้วแหละก็คือคุณชัชชาติคุณหญิงหน่อยแล้วก็คุณชัยเกษมแต่ปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ยตัวของคุณภูมิธรรมเองก็เสนอนะคะพูดคุยกับ6พรรคร่วมก็จะมีอนาคตใหม่เพื่อชาติเสรีรวมไทยเศรษฐกิจใหม่ประชาชาติพลังปวงชนไทยปรากฏว่าไปโหวตคุณธนาธรไงคำถามคืออ้าวแล้วทำไมถึงไม่โหวตแคนดิเดตของตัวเอง
อืม มีตั้ง 3คนตอนนั้น
อย่างคุณหญิงสุดารัตน์อย่างเงี้ยก็เป็นบิ๊กเนมแล้วก็เป็นคนที่แบบหลายคนก็คิดว่าพรรคเพื่อไทยน่าจะชูคุณหญิงสุดารัตน์อะแต่เอ๊ะทำไมคุณภูมิธรรมไปโหวตคุณธนาธรเพราะเป็นคนเสนอชื่อคุณธนาธรไงหรืออาจจะเป็นเพราะว่าคุณภูมิธรรมกับคุณหญิงสุดารัตน์เองเขาก็มีคอนฟ
ค่ะ
lict กันในสมัยที่คุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยเป็นประธานยุทธศาสตร์พรรคแล้วตอนนั้นย้อนกลับไปในปี 62 เนี่ยพรรคไทยรักษาชาติไปเสนอใครเป็นแคนดิเดตนายกล่ะ
อืม
คือเหมือนกับว่าคุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยโดนหลอกหรือเปล่าคุณหญิงสุดารัตน์ก็อยากจะออกจากพรรคเพื่อไทยปรากฏว่านายใหญ่ก็ตั้งคนของคุณหญิงสุดารัตน์ขึ้นมาเป็นเลขา
ค่ะ
นาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพ
อืม
ก็สร้างความไม่พอใจให้กับเลขาเดิมหรือเปล่าอ่ะคุณอ้วนเป็นเลขาแล้วปรากฏว่าพอเป็นนาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์ขึ้นมาเป็นเลขาธิการคุณภูมิธรรมก็มีข่าวว่า จะแยกไปตั้งพรรค
ใช่แต่สุดท้ายแล้วก็ไปอยู่กับ Care Talk ไง
ใช่แล้วพรรคที่ตอนแรกเนี่ยกำลังก่อร่างสร้างตัวตั้งไข่แล้วเนี่ยนะคะก็ถูกเบรกเพราะว่ามีการเปลี่ยนตัวเลขาธิการพรรคจากนาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์มาเป็นคุณประเสริฐคนปัจจุบันน่ะ
อา อืม
แล้วคุณอ้วนภูมิธรรมอ่ะงั้นไม่ออกละงั้นฉันตั้งเป็นกลุ่มแคร์แล้วกัน
ใช่
แล้วคุณภูมิธรรมก็กลายมาเป็นหนึ่งในคณะกรรมการโปลิตบูโรของพรรคเพื่อไทยคุณหญิงสุดารัตน์นาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์ก็กระเด็นกระดอนออกไปแล้วก็ไปตั้งพรรคไทยสร้างไทยทีนี้คำถามตัวใหญ่ๆก็คือคุณอดิศรกับคุณภูมิธรรมอย่างที่บอกนะคะว่า
ไทยสร้างไทย
เป็นระดับบิ๊กเนมของพรรคเพื่อไทยนะคะคุณอดิศรเนี่ยถือได้ว่าเป็นสายของคุณทักษิณแล้วกันให้เป็นสายของคุณทักษิณส่วนพี่อ้วนเป็นสายของคุณหญิงพจมาน
คุณอ้วนภูมิธรรม อา
คำถามคือสองท่านนี้เนี่ย เขากำลัง ตีกันจริงๆหรือ
เขาทะเลาะกันจริงไหม
มันเป็นการวิ่งสับขา นึกอันนี้คือการวิ่งสับขาค่ะคุณม่วย
อืม
แตกคอกันจริงหรือว่าวิ่งสับขากันแน่เพราะถ้าแตกคอกันจริงมันจะเป็นอีกหนึ่งความหมาย
อืม ค่ะ
ถ้าวิ่งสับขามันก็จะเป็นอีกหนึ่งความหมายดังนั้นเนี่ย โจทย์ใหญ่มันจะอยู่ที่เก้าอี้ประธานสภาแล้วการที่พรรคเพื่อไทยออกมาเคลื่อนไหวในลักษณะแบบนี้เนี่ยคือจริงๆแล้วเพื่อไทยยอมถอยให้กับพรรคก้าวไกลจริงหรือเปล่าหรือจริงๆเป็นการสับขาหลอกกันแน่ อันนี้น่าคิดนะคุณม่วย
ก็อย่างที่บอกแหละพอมันจะกลายเป็นแบบคนละความหมายคนละเนื้อกันเลยอะ
ใช
หรือจ่ริงๆแล้วมันอาจจะเป็นแค่ฉากฉากหนึ่งที่เพื่อไทยคิดว่าเอาแบบเป็นตัวละครนี้ขึ้นมาดีกว่าให้รู้สึกว่ามันเกิดความแตกแยกกันในนั้น
คืออย่างที่บอกเพื่อไทยเนี่ยต้องยอมรับว่าก็จะมีความเก่าเกมนะคะเขี้ยวลากดินน่ะคือมีความเขี้ยวลากดินมากซึ่งถ้าเกิดว่าเราย้อนไปเจาะคำพูดของแกนนำแต่ละท่านเจาะแบบลึกๆแล้วกันไม่ดูตามที่สื่อพาดหัวแล้วกันนะคะเริ่มกันที่คุณประเสริฐก่อนคุณประเสริฐเนี่ยบอกว่าจุดยืนของพรรคเพื่อไทยก็คือให้พรรคที่มีเสียงสสเป็นอันดับหนึ่งเป็นผู้จัดตั้งรัฐบาลส่วนตำแหน่งรองประธานสภาอีก2คนเป็นของพรรคที่ได้คะแนนเป็นอันดับ2แต่เดี๋ยวจะมาคุยกันเพื่อหาข้อสรุปอีกครั้งหลังจากที่กกต.เนี่ยให้การรับรองสสเกิน95คนคือสื่อส่วนใหญ่เนี่ยจะจับแค่นี้ไงจับแค่นี้ประมาณว่าโอเคจุดยืนเพื่อไทยก็คือให้พรรคอันดับ1เนี่ยเป็นประธานสภานะแล้วก็พรรคอันดับ2เนี่ยเป็นรองประธานสภา2คนแล้วกันแต่ถ้าเราเจาะลงไปมากกว่านั้นมันจะมีท่อนที่นักข่าวถามแสดงว่า
ค่ะ อืม อืม
พรรคเพื่อไทยเนี่ยยอมที่จะหลีกทางให้กับพรรคก้าวไกลในฐานะพรรคอันดับหนึ่งใช่หรือไม่นักข่าวถามแบบโยนหินถามทางเลยว่าแสดงว่าตอนนี้แนวโน้มเพื่อไทยคือยอมยกตำแหน่งประธานสภาให้กับพรรคก้าวไกลแล้วใช่ไหม
ค่ะ อืม
ในฐานะพรรคอันดับหนึ่งคุณประเสริฐบอกยังตอบไม่ได้ต้องรอดูการรับรองสสจากกกต.ก่อนว่าใครจะเป็นพรรคอันดับหนึ่งเพราะพรรคอันดับหนึ่งกับอันดับสองตอนนี้เนี่ยมีสสห่างกันแค่10ที่นั่ง ถ้าเกิดว่าเราอ่านระหว่างบรรทัดจะเห็นได้ว่าพอนักข่าวเจาะไปว่าหลีกให้พรรคก้าวไกลแล้วใช่ไหมที่เขาได้สสมาเป็นอันดับหนึ่งคุณประเสริฐบอก
อืม
กกต.ยังไม่รับรองสส
เขาก็ยังตอบไม่ได
ยังไม่รู้เลยว่าใครจะเป็นพรรคอันดับหนึ่งคืออย่าลืมว่าพรรคอันดับหนึ่งกับพรรคอันดับสองเนี่ยสสเนี่ยห่างกันแค่10คนนะมีโอกาสที่จะพลิกไปมาได้ตลอดเวลาแต่อันนี้ให้สัมภาษณ์ก่อนที่กกต.จะรับรองนะคะ
้เออ ค่ะ อืม
ซึ่งเดี๋ยวเราจะวิเคราะห์ต่อว่าเมื่อกกต.รับรองสสออกมาแล้วเนี่ย พรรคอันดับหนึ่งยังเป็นพรรคก้าวไกลแบบ 100% หรือเปล่าทีนี้ดูถัดไปค่ะอีกคนหนึ่งมาถอดรหัสจากคำพูดเอาเป็นพี่อ้วนภูมิธรรมแล้วกันด้วยความที่พี่อ้วนเนี่ยให้หลักการเอาไว้ว่าพรรคอันดับหนึ่งเป็นประธานสภานะอันดับ2เนี่ยเสียงใกล้กันมากงั้นอันดับ2เอารองประธานสภาไป2คนแล้วกันแต่ถ้าเราเจาะไปดูสิ่งที่คุณอ้วนภูมิธรรมให้สัมภาษณ์แบบเต็มๆเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันมีรายละเอียดมากกว่านั้นค่ะดูถัดไปนะคะคุณภูมิธรรมให้สัมภาษณ์เอาไว้แบบนี้นะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยยังยืนยันมาโดยตลอดนะว่าถ้าก้าวไกลได้ประมุขบริหารประมุขนิติบัญญัติต้องเป็นเพื่อไทยแต่เอาล่ะก็มันเถียงกันไม่รู้จบงั้นเรามีจุดยืนและข้อสรุปก็คือเราเห็นชอบในหลักการก็คือพรรคอันดับหนึ่งคุณเป็นประธานสภาพรรคอันดับสองเป็นรองประธานสภาสองคนด้วยนะ
อืม อืม ก็แต่ว่าหลักการเหมือนคุณประเสริฐเลยนะ
เหมือนกันโดยมีดอกจันตัวเล็กๆเอาไว้นะคะบอกว่าแต่อย่างไรก็ตามคุณต้องรอกกต.
เออ ค่ะ
รับรองผลการเลือกตั้งก่อนนะ
อันนี้ก็ให้สัมภาษณ์ไปน่าจะเมื่อวาน
เมื่อวาน
เมื่อเช้านี้ผู้สื่อข่าวเจอคุณอ้วนภูมิธรรม
ว่าไงคะ
ถามประโยคนี้เลยย้ำอีกครั้งนึงเลยว่าตกลงแล้วเนี่ยหลีกทางหรือเปล่าเขาบอกแบบนี้เขาบอกว่าเขายังยืนยันเหมือนเดิมทุกอย่างว่ามันคือหลักการมันคือหลักการพรรคอันดับหนึ่งเนี่ยก็ได้ไปพรรคอันดับสองเนี่ยก็ได้ตำแหน่งของรองประธานสภาก็ว่าไป ต้องรอกกต.เนี่ยรับรองก่อนส่วนการแสดงความคิดเห็นของแต่ละคนเนี่ยพูดคล้ายๆคุณหมอชลน่านบอกว่าคือเขาก็ไปตำหนิแหละว่ามันคือมารยาททางการเมืองมันก็เป็นความเห็นของแต่ละคนไปแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็ต้องรอว่ากกต.เนี่ยเขาจะมีการรับรองอย่างไรบ้าง
ค่ะ
จนวันนี้กกต.รับรองผู้สื่อข่าวก็เจอที่พรรคเพื่อไทยอีก
ถามอีก
ก่อนรับรองก็ถามพอหลังปุ๊บจะไม่ถามก็ไม่ได้ก็เลยถามว่าตกลงยังไงรับรองแล้วยังไงคะคุณอ้วนก็เลยบอกว่าก็เดี๋ยวรอตอนนี้กำลังรอพรรคที่เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยติดต่อมาเพื่อมาคุยกัน
พรรคอันดับหนึ่งเหรอหรือว่าพรรคแกนนำ
เขา รอบนี้เขาไม่ได้พูดพรรคอันดับหนึ่งนะเขาพูดว่าพรรคที่เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยต้องโทรมาจะได้มีการคุยประสานกันเรื่องตำแหน่งประธานสภา
คุณม้วยเชื่อดิฉันไหมว่าเรื่องนี้ไม่จบง่ายๆแน่นอนสำหรับเก้าอี้ประธานสภาถึงแม้ว่ากกต.จะรับรองสสแล้วเนี่ยแต่อย่าลืมว่าหลังจากนี้เนี่ยไทม์ไลน์การเมืองจะมีระยะเวลาอีกอย่างน้อย15วันจึงจะมีการเปิดประชุมสภาเพื่อที่จะโหวตเลือกประธานสภา
ค่ะ ค่ะ
15 วันหลังจากนี้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างท่านผู้ชมอย่าพลาดนะคะ